สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมเผยกรรมการบริหารพรรคเคาะเลือกตั้งซ่อมกทม.ลั่นไม่ใช่หน้าที่ของนายศิระ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึง การที่ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมพิจารณาส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมกรุงเทพมหานครแทนนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สิ้นสุดสมาชิกภาพสสเนื่องจากขาดคุณสมบัติการรับสมัครสส ว่า เดี๋ยวให้ประชุมก่อนเมื่อถามว่าจะให้นายศิระเสนอบุคคลให้กรรมการบริหารพรรคพิจารณาก่อนหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่า เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคไม่ใช่เรื่องของนายศิระ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้หารือกับฝ่ายกฎหมายของพรรคหรือไม่กรณีของนายศิระจะส่งผลถึงหัวหน้าพรรคและ พรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรกล่าวว่า ก็เป็นไปตามกฎหมายให้ว่าไปตามนั้น เมื่อถามย้ำว่า จะต้องตั้งคณะทำงานกฎหมายขึ้นมาเพื่อดูในรายละเอียดเรื่องนี้หรือยัง พลเอกประวิตรกล่าวว่ายังแต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ดูแล้วเมื่อถามว่า กังวลหรือไม่หากมีคนฟ้องร้องถึงขั้นยุบพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรกล่าวว่า ไม่รู้ก็แล้วแต่สื่อจะฟ้องหรือไม่ และจะไปยุบได้อย่างไรเพราะเป็นคนเรื่องของส่วนบุคคล ผู้สื่อข่าวถามว่ามีแนวโน้มที่จะให้นางสรัญรัตน์เจนจาคะภรรยาของนายศิระมาลงเลือกตั้งซ่อมในเขตหลักสี่แทนหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่ายังไม่รู้ เรื่องเลย และเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคพิจารณาอย่าเพิ่งไปถามล่วงหน้าเพราะตอบไม่ได้ เมื่อถามย้ำว่ามองว่าภรรยาของนายศิระมีความเหมาะสมลงเลือกตั้งแทนหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่า ยังไม่มองใครไม่ได้ เรื่องนี้กรรมการบริหารพรรคจะดำเนินการเองจะไปมองอย่างไรเพราะยังไม่รู้จักเลย เมื่อถามว่าจะพิจารณาเรื่องการส่งเลือกตั้งซ่อม จังหวัดชุมพรอีกครั้งหรือไม่เพราะหลังจากที่นายชวลิตอาจหาญหรือทนายแดงโพสต์ ขออำลาลาออกจากสมาชิกพรรค พลเอกประวิตรกล่าวว่าเรื่องชุมพรน่ะจบไปแล้วไงไม่มีกลับมา มติกรรมการบริหารและใครจะเป็นคนกลับมติเขาลาออกก็จบ เมื่อถามถึงกรณีที่นาย กมลที ภัททิยกุล รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรกล่าวว่า เขามาเจอใครตนไม่ได้เจอไม่รู้เมื่อถามย้ำว่าการเข้าพบนายกเพื่อแสดงว่าสนใจสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้มาหาผมไม่รู้เรื่องเมื่อถามว่าพรรคพลังประชารัฐจะตัดสินใจส่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวย้อนว่าตัดสินใจตามสื่อว่า ความคืบหน้าล่าสุดอยู่ร่วมกันไม่ได้ทนายแดงลาออกพลังประชารัฐไม่ส่งชิงสสชุมพรเพราะควักเงินตัวเองตลอด 22 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชวลิตอาจหารหรือทนายแดงโพสต์ข้อความและหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหลังจากคณะกรรมการบริหารพรรคมีมติไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขต1ชุมพรซึ่งก่อนหน้านั้นในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เมื่อ 14 ธันวาคมที่ผ่านมามีมติจะส่งผู้สมัครทั้งสองพื้นที่ ทั้งนี้นายชวลิตเป็นอดีตผู้สมัครสสจังหวัดชุมพรพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีคะแนนในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 เป็นลำดับที่ 2 จำนวน 32,319 คะแนน โดยนายชวลิตโพสต์ข้อความระบุว่าวาระสุดท้ายกับพรรคพลังประชารัฐไม่อาจยอมรับได้กับการไม่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งโดยไม่ปรากฏเหตุผลอันสมควร ทั้งที่พรรคมีมติไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่กี่วันหรืออาจจะเกี่ยวกับชุมพรไม่ใช่พื้นที่ยุทธศาสตร์ของพรรคตามที่กล่าวอ้าง การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 24 มีนาคม 2562 แทบจะหาตัวผู้สมัครไม่ได้ผมอาสาลงสมัครและพรรคได้ส่งมาแล้ว ได้ลำดับที่ 2 ด้วยคะแนน 32,219 คะแนนนอกจากนี้พรรคได้ส่งทุกๆการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา ผม ทำเต็มที่กับการเลือกตั้งทั่วไปและ ทำต่อเนื่องจนถึงวันนี้ในนามพรรค โดยใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์ เป็นผู้สมัครคนเดียวและคนสุดท้ายในจังหวัดชุมพรที่ทำงานให้พรรคในขณะนี้ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพี่น้องชาวชุมพรไม่ได้เลือกผู้สมัครให้พรรคเพื่อทำหน้าที่ในสภาอย่างเดียว หรือเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่ได้เลือกเพราะต้องการความเปลี่ยนแปลงสังคมอบายที่เป็นอยู่แบบเดิมๆและเกิดขึ้นต่อเนื่องในจังหวัดชุมพร พรรคคงจะมองไม่เห็นประเด็นสุดท้ายที่สำคัญ การที่ไม่ส่งเท่ากับปิดทางเลือกและโอกาสที่ดีที่สุดของพี่น้องประชาชนชาวชุมพรในการสร้างสังคมที่ดีกว่าเพื่อลูกหลานในอนาคต ในทางกลับกันมองว่าพรรคกลับส่งเสริมสังคมแบบเดิมๆที่ชาวชุมพรไม่ต้องการและกำลังฝังรากลึกทุกหย่อมหญ้ายากต่อการเปลี่ยนแปลงในสายตาของผมเมื่อพรรคเป็นเช่นนี้พรรคพลังประชารัฐจึงเป็นที่พึ่งของชาวชุมพรไม่ได้อีกต่อไปพรรค ไม่เหมือนที่ผมคิดและหวังตั้งแต่แรกผมจึงไม่อาจอยู่ร่วมกับพรรคการเมืองนี้ได้อีกต่อไปจึงขอลาออกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอขอบคุณผู้ใหญ่ในพรรคที่สนับสนุนขอกราบขอโทษพี่น้องชาวชุมพรผมได้ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้ว ความตั้งใจของพี่น้องชาวชุมพรจะต้องไม่เสียเปล่าผมขอสัญญา ความคืบหน้าล่าสุดเสรีพิสุทธิ์เย้ยสภาสูงขึ้นเยอะหลังศาลรัฐธรรมนูญฟันศิระพ้นสส บี้กกต.เอาผิดอาญาคุก10 ปี 22 ธันวาคมที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายศิระเจนจาคะสสจังหวัดกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสว่า ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมประชาชนอยากได้คำตอบนี้มา1 ปีเต็มวันนี้พิสูจน์แล้วว่าศาลมีความยุติธรรมส่วนขั้นตอนหลังจากนี้สภาต้องเรียกคืนเงินเดือนเบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกมธ.ปปช.กมธ.การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาค่าเดินทางและค่ารักษาพยาบาลต่างๆที่เคยเบิกจากสภาต้องคืนให้หมด นอกจากนี้ตนยื่น คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ดำเนินการ คดีอาญากับนายศิระกรณีให้ความเท็จเรื่องคุณสมบัติ การลงสมัครรับเลือกตั้งหลังจากนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว กกต.ต้องแจ้งข้อหา ให้การเท็จในการลงสมัครรับเลือกตั้งกรณีที่ไม่เคยต้องโทษความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ซึ่งคดีนี้มีโทษจำคุก 1-10 ปีไม่รอลงอาญาและถูกตัดสิทธิทางการเมือง 20 ปีตอนนี้นายศิระอายุ 57 ปีอีก 20 ปีก็ครบ 77 ปี แล้วค่อยมาเจอกันหน่อยรวมถึงต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซ่อมใหม่ด้วย ซึ่งยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เห็นว่าอวดร่ำอวดรวยก็ขอให้จ่ายให้หมด ที่ผ่านมาพฤติกรรมของนายศิระกลางไปทั่ว กลางตำรวจที่ภูเก็ตและยังกลางกับอดีตผบ.ตร.
เลยต้องให้รู้ดำรู้แดงว่าถ้านายศิระรู้จักเป็นมิตรกับคนอื่นๆเป็นมิตรกับตำรวจเป็นมิตรกับผมเรื่องนี้คงไม่เกิด ที่ผ่านมาเคยมานั่งด่าผมในกมธ.ผมยอมให้เขาด่าเพราะสสมีเอกสิทธิ์คุ้มครองผมก็ยอมให้เขาด่าแล้วก็มาเก็บ พวกนี้น่ะโดนผมเก็บหมดรู้สึกว่าตอนนี้สภาสูงขึ้นเยอะเวลาเดินอย่าลืมก้าวข้ามบันไดนับ ขั้นให้ดีสภามันสูงขึ้น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุดด่วนศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ศิระพ้นสมาชิกภาพสสปมเคยจำคุกคดีฉ้อโกง เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและอ่านคำวินิจฉัยคำร้องกรณีนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เป็นเหตุให้ สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ตามคำร้องพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรและคณะ ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้พิจารณาคุณสมบัติการเป็นสสที่จากเคย ต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวัน ในคดีหมายเลขดำที่ 812/2538 คดีหมายเลขแดงที่ 2218/2538 การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายศิระพ้นสมาชิกภาพสสตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2562 และให้เลือกตั้งซ่อมภายใน 45 วันนับแต่ศาลมีคำวินิจฉัย